ไทยครับรายการที่เราจะนำเสนอตำรับอาหารทั้งไทยทั้งเทศนะครับแต่ว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารเอาไว้นะครับเพื่อให้เราได้รู้ที่มาที่ไปทำให้เราได้รู้ว่าก่อนจะมีการปรับเปลี่ยนกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่มาของเมนูอาหารต่างๆตำรับอาหารต่างๆนั้นเขาเป็นอย่างไรกันมาก่อนนะครับมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังไปพร้อมๆกับโกมุทคงเทศด้วยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วครับที่จะพาเสน่ห์ของรสชาติไทยๆมาฝากกันแต่วันนี้ชื่อเมนูที่อาจารย์บอกเนี่ยมันเป็นการผสมผสานวัฒนธรรม2เชื้อชาติเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าตัวชื่อตำรับเนี่ยไทยแน่ๆแต่ว่าชื่อของวัตถุดิบองค์ประกอบสำคัญเนี่ยดูไม่ค่อยไทยสักเท่าไหร่เลย <laughs> นะครับวันนี้เมนูนำเสนอของเราคือ
น้ำพริกของไทย
ครับ
กับเต้าหู้ยี้ของจีน
นี่ไงเอามาผสมกันแต่ว่าพอทันทีที่เราเริ่มต้น ตัวชื่อตำรับว่าเป็นน้ำพริกปุ๊บมันคิดถึงไทยเลยอะ
ใช่ค่ะ
เรา เวลาบอกว่าน้ำพริกนั้นน้ำพริกนี้ไม่ได้คิดถึงชาวต่างชาติชาติใดเลยแม้แต่ชาติเดียวน้ำพริกนี่ยังไงก็ไทย
ของไทยค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่จะเอามาเป็นวัตถุดิบหลักเลยเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะมาจากที่ไหนวันนี้เป็นเต้าหู้ยี้จารย์ครับผมขอเริ่มจากเต้าหู้ยี้ก่อนเลยทำไมเราต้องไปยี้มัน <laughs> เต้าหู้ยี้คืออะไรครับ
เต้าหู้ยี้ก็คือเป็นเต้าหู้ที่ผ่านการหมัก
อืม
นะคะเป็น ของที่เรารับมาจากจีน
ครับ
จีนเนี่ยเขาเริ่มต้นก่อนคนจีนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบกินเต้าหู้อยู่แล้ว
ครับ
นะคะแล้วตัวเต้าหู้เนี่ยก็มีการทำกันทุกเชื้อชาติทุกมณฑล
จริงๆเหมือนอันนี้มันเหมือนกับการทำซ้ำทำซ้อนหลายๆทีเพราะว่าเต้าหู้เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ๆมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเต้าหู้ขึ้นมาเหมือนแบบว่าผลไม้มะม่วงมะปรางเลยเต้าหู้เนี่ยมันก็เป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์มาจากถั่
ใช่ใช่ค่ะ ถั่วเหลือง
วเหลือง
ค่ะ
ฮะพอจากถั่วเหลืองมาเป็นเต้าหู้แล้วเนี่ยยังจะเอามา <laughs> เป็นเต้าหู้ยี้อีกต่างหาก
อาจจะ ทำกันเยอะมากนะคะจนกระทั่งมันมีเยอะมากมายถั่วเต้าหู้เนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บไปได้นานมาก
ครับ
มันก็จะ เสีย
ฮะ
บูด
ใช่ครับ
นะคะก็ควรที่จะเอามาทำให้มัน เกิดประโยชน์ต่อโดยการ ทำเอามา
แปรรูป
หมัก
อาครับ
หมักด้วยเกลือ
ครับ
แล้วก็ใส่ไอ้พวก เครื่อง ยีสต์เหมือนบ้านเราที่ทำอะไรคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ข้าวเหนียวมาหมักกับปลาจนกระทั่งกลายเป็นปลาร้า
อา
หรือแม้กระทั่งใช้ยีสต์มาผสมกับข้าวเหนียวมาทำเป็นข้าวหมาก
อืมครับ
ใน แนวคิดเดียวกันเนี่ยนะคะเขาก็จะมีพวก
ครับ
เครื่องเหล่านี้เนี่ยเอาลงมาหมักกับเต้าหู้
ครับ ครับ
เพื่อให้ มีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ อืม
ซึ่งในกระบวนการหมักด้วยความที่เราบอกว่ามันมีเหมือนกับการใช้ยีสต์การใช้เหมือนกับราที่กินได้นะคะเหมือนอย่างชีสที่มันมีเชื้อราเยอะๆอันนั้นเนี่ยของที่กินได้เนี่ยมันอาจจะทำให้กลิ่นไม่พึงประสงค์
ครับ อาใช่ครับ ใช่เพราะว่า
จึงเป็นที่มาที่เชื่อคิดว่าเต้าหู้ยี้มันน่าจะชื่อบ้านเราแหละเรียก
เออคือมันเต้าหู้ปกติแต่ว่าพอดองเสร็จปุ๊บอื้อฮือกลิ่นมันยี้ <laughs> เต้าหู้ยี้
<laughs> เลยกลายเป็นเต้าหู้ยี้นี่เราสันนิษฐานกันนะคะ
<laughs> เอยจริงๆแล้วเนี่ยด้วยกระบวนการแบบนี้นะครับมันเป็นการยืดอายุของอาหารแต่ว่าด้วยกระบวนการของมันเนี่ยมันจะทำให้ ใส่สารคำว่าสารเนี่ยก็คือสารตามธรรมชาตินี่แหละอย่างเช่นใส่ยีสต์ใส่เชื้อราอะไรเข้าไปเนี่ยมันไปเกิดการย่อยสลายบางตัวแล้วทำให้เกิดแก๊สบ้างทำให้เกิดกลิ่นบ้างหรือว่าทำให้บางอย่างเนี่ยแปรสภาพไปบ้างนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยถ้านอกเหนือจากกลิ่นต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยรสชาติมันจะเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ของฝรั่งเขาก็มีปลาแอนโชวีใช่ไหมก็กลิ่นก็พอกันนะ
อือหือ
<chuckles> แต่ว่าก็ชอบกินเหลือเกินเพราะว่า
ใช่ค่ะ บอกปลาร้าฝรั่ง <chuckles>
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอามาทำอะไร
ค่ะ
นะครับตัวถ้าเริ่มต้นจากเต้าหู้เนี่ยตั้งแต่การเอาถั่วเหลืองมาทำเนี่ยมันก็ทำยากอยู่นะผมเคยดูสารคดีการทำเต้าหู้นี่โอ้โฮมันไม่ใช่ว่าจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกว่าจะต้มกรองอัด
ง่ายๆเลยนะครับ อา
โอ้โฮเยอะมาก
แล้วก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าเนื่องจากว่าลักษณะเนื้อสัมผัสของเต้าหู้เนี่ยมันนิ่ม
ค่ะ
แล้วมันก็การทำให้มันทรงคงรูปทรงเอาไว้ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
ทีนี้พอเอามาทำเป็นเต้าหู้ยี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ามันจะต้องมีการหมักดอง
ใช่ค่ะ
เพิ่มเติมขึ้นผมว่าโดยกระบวนการของมันเนี่ยมันก็น่าที่จะทำให้เกิดการแปรสภาพ
เละเลย
เปลี่ยนรูปกันไปได้เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันยังออกมาเป็นก้อนเป็นทรงได้นี่เขาใช้วิธีไหนครับอาจารย์
ค่ะ เขาจะเต้าหู้ยี้สมัยก่อนเราจะเจอนะคะว่าเขาจะใช้ใบไผ่
ครับ
มาห่อตัดให้เป็นรูปทรงที่ต้องการแล้วก็ห่อด้วยใบไผ่ก่อนที่จะเอาไป
อืม ครับ เข้ากระบวนการ
แปรรูป ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะยังคงรูปได้อยู่นะเพราะถ้าเกิดไม่ห่อเนี่ยผมเชื่อว่าโดยกระบวนการแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเละแปรสภาพเหลวอะไรต่างๆแล้วมันอาจจะยังเป็นเต้าหู้ยี้แต่เป็นเต้าหู้ยี้ที่ตักมาใช้งานยาก
ใช่ค่ะ ไม่ ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันจะอยู่ในสภาพเหลวๆนะฮะแล้วก็จะดูไม่ดีด้วยนะฮะถ้าถึงแบบนั้น
ใช่ค่ะ
เรารู้จักเต้าหู้ยี้กันแล้วนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเวลาที่พูดถึงเมนูของเต้าหู้ยี้เรามักไม่ค่อยรู้จักการที่นำมาทำเป็น
น้ำพริก
น้ำพริกอันนี้มีที่มาอย่างไรครับสำหรับตัวน้ำพริกที่ว่านี้ครับ
ก็คงจะต้องย้อนกลับไปนะคะว่า น้ำพริกเต้าหู้ยี้เนี่ยได้มีการบันทึกเป็นหลักฐานใน รัชกาลที่5
ครับ
โดยเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ที่เป็นผู้บันทึกเล่มนี้นะคะท่านได้บันทึกเอาไว้ว่าได้มีการเอาไม่ว่าจะเป็นเต้าเจี้ยวก็ตามหรือเต้าหู้ยี้ก็ตามเนี่ยเอามาปรุงเป็นน้ำพริก
ครับ อืม ครับ อืม
อันนี้จากการศึกษาข้อมูลทั้งหลายก็คงสันนิษฐานว่าเราเมื่อมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติ
ครับ
เราก็คงจะได้เป็นเครื่องราชบรรณาการ
อืม
ที่มีของแต่ละชาติชาตินั้นๆเนี่ยเข้ามาแปลกๆแล้วก็เยอะมาก
ครับ ครับ ครับ
ส่งมาที่ห้องเครื่อง
ครับ
นั้นผู้ที่ดูแลห้องเครื่องต้นก็จะต้องเอามามองแล้วว่าจะเอามาทำเป็นเมนูอะไรเพื่อขึ้นโต๊ะเสวย
อืมเพราะว่าจริงๆการที่ได้รับของเป็นราชบรรณาการมาเนี่ยทิ้งเสียไม่ได้เพราะว่ามันดูไม่ให้เกียรติ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าหากว่าจะบริโภคเนี่ยเราก็คงต้องคิดถึงคนของเราด้วยว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้รสชาติหน้าตากลิ่นแล้วก็รสสัมผัสที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยสามารถบริโภคได้ก็ต้องเอามาปรับเอามาทำให้มันได้ตำรับที่เราคุ้นเคย
ค่ะ
อะไรจะคุ้นเคยคนไทยไปมากกว่าน้ำพริก
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีอีกแล้ว
น้ำพริกทุกชนิดโดยเฉพาะรัชกาลที่5ทรงโปรดน้ำพริกเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นการเอามาปรับปรุงให้เป็นน้ำพริกเนี่ยก็จะอันดับหนึ่งเลยโดยชื่อเนี่ยทำให้กินง่ายขึ้นและจากนั้นเนี่ยการทำเป็นน้ำพริกเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้ำพริกของไทยที่ทำให้สามารถดึงเอาวัฒนธรรมอาหารของที่อื่นใดก็ตามทีเนี่ยมาเป็นของไทยได้นะฮะเพราะว่าตัวน้ำพริกอ่ะพอมีพริกมีกระเทียมเข้าไปปุ๊บนะจบเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
<laughs> อาหารอะไรก็ตามเนี่ยนะเสร็จกลายเป็นไทยหมดเลยอาจารย์
ใช่ค่ะ จะนึกถึงนะคะเราไม่มีอะไรจะกินเนี่ยนะคะแค่พริกกระเทียมน้ำปลายังคลุกเคล้า
ครับ ครับ
อร่อยเลยไข่เจียวร้อนๆสักฟองก็อร่อยแล้ว
ใช่ครับบีบมะนาวหน่อยหนึ่ง
ใช่
<laughs> อันสำหรับตัวน้ำพริกเต้าหู้ยี้นี่มีเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
<laughs> ด้วยอย่างเมื่อกี้เราคุยกันนะคะเรื่องของน้ำพริกกระเทียมพริกน้ำปลามะนาวโอเคเนี่ยแหละค่ะคือตัวหลักเลยเพียงแต่ว่าเราเติมตัว
ใช่ครับ อืม
เต้าหู้ยี้ลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องปรุงหลักๆของตัวนี้
อืมครับ ครับ
ถ้าเราจะเสริมให้กับ รสให้กับตัวน้ำพริกให้มีคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อันนี้ หม่อมหลวงเนื่องนิรรัตน์ได้เขียนเอาไว้ว่าเราก็เติมพวกโปรตีนหรือเนื้อสัตว์ลงไปด้วย
อืม
จะทำให้มีความกลมกล่อมและน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
ครับ
นอกเหนือจากที่จากบันทึกแรกของเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับนะคะท่านบันทึกไว้ว่าจะมีแค่ตัวเต้าหู้ยี้
ครับ
2 ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะ
นะคะหัวหอม10 หัว
ครับหอมแดงเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่พระองค์ท่านเนี่ย เดาว่า น่าจะ ใช้กากหมูเป็นเครื่องประกอบสำหรับ วัตถุดิบที่มีความแปลกแตกต่าง
อืม
มันจะช่วยทำให้มีกลิ่นมีรสสัมผัสที่ดีขึ้น
ครับ
ท่านก็จะเติมกากหมูที่เจียวลงไปเล็กน้อย
ครับ
ปริมาณคือท่านกะบอกว่าเราปอกหัวหอมมา หั่นไว้ได้เท่าไหร่ก็เอากากหมูมาให้เท่ากับหัวหอม
อ๋อครับครับ
วิธีการเทียบของโบราณคือไม่ได้ชั่งตวงวัดนะคะแต่ใช้ปริมาณให้มันเท่าๆกัน
ครับ ครับ
ตัวหลักคือแค่นี้
อืม
มีแค่นี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปรุงรสด้วย เติมพริกลงไปความเผ็ดตามชอบ
ครับ ครับ
เติมมะนาวลงไป
อืม
ตามชอบความเปรี้ยวเติมน้ำตาลทรายเพื่อตัดรสไม่ให้มันเค็มโดดเพราะเต้าหู้ยี้นี่คือเค็มอยู่แล้วไม่ต้องเติมเค็มอีกเลย
ครับ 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 ครับ
อันนี้คือเหมือนเรานึกภาพเหมือนกับตำน้ำพริกกะปิ
ครับ
ที่เอาเต้าหู้ยี้มาตำกับกะหัวหอม
อืม
ไม่ใช้
กระเทียมครับ
กระเทียมเพราะกลิ่นของกระเทียมจะตีกับกลิ่นของเต้าหู้ยี้
อามันของกลิ่นแรงด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
ครับ
ก็เลยใช้เป็นหัวหอมและอีกอย่างหนึ่งคือหัวหอมเนี่ยเป็นพืชที่มีน้ำเยอะ
ครับ ครับ
มันจะทำให้แล้วก็มีความหวาน
มันก็จะเจือจางความเค็มลงไปอืม
มัน ทำให้เจือจางนะคะแล้วก็เติมความมันเข้าไปเพื่อให้มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
ครับ คือกากหมู
เติมพริกเติม
ครับ
น้ำตาลเติมมะนาวไป
แต่กากหมูเนี่ยไม่ได้ลงไปตำแต่เอาไปคลุก
ตำด้วยค่ะ
อ๋อตำด้วยถ้าตำด้วยอย่างงี้กากหมูก็จะเละสิครับ
ตำไปเลย เละค่ะ
อ้าวน้ำพริกนี้กากหมูจะเละนะครับแล้วก็มีความมันจากน้ำมันที่อยู่ในกากหมู
ใช่ค่ะ ใช่
ครับครับ
มันก็จะทำให้มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะคะแต่ หม่อมหลวงเนื่องได้บันทึกเอาไว้ว่า จริงๆตำแค่นี้ก็อร่อยแล้วเอามาคลุกกับข้าว กินได้เลยเราเหมือนว่าเหมือนกับเราตำน้ำพริกกะปิและแล้วก็ใช้ไอ้ตัวเต้าหู้ยี้เนี่ยเหมือนกับเป็นตัวแทนกะปิ
ครับ
นะคะแล้วก็ใช้กากหมูเนี่ยเหมือนกับแทนกับตัวกุ้งแห้งอะ
ครับ
ใส่เข้าไปมันทำให้มีความมันมีความกลมกล่อมอร่อยแต่ถ้าอยากจะให้อร่อยมากยิ่งขึ้น นะคะให้เติมความเปรี้ยวด้วยผลไม้เปรี้ยวอื่นๆเช่น มะดัน
อืม
มะอึก
อืม
ซอยใส่ลงไป
ครับ
มันทำให้มีความเปรี้ยวโดดชูรสชาติขึ้นมาทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้ให้ตีเอาหมูหรือกุ้งก็ได้เอามาสับ แล้วก็ไปผัด
อืม
ให้สุกนะคะ
ครับ
โดย พอเรามีเนื้อสัตว์ตรงนี้เข้ามาเราสามารถที่จะเอาหอมเอากระเทียมเนี่ยไปเจียว ให้สุกก่อนเอาไปเจียวให้หอมก่อนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาหมูเอากุ้งเนี่ยเอาลงไปผัด
ครับ
เอาลงไปผัดก่อนแล้วค่อยมาผสมกับน้ำพริกเมื่อสักครู่นี้
อ๋อตอนแรกดูนิดเดียวไม่มีอะไรมากต่อไปเนี่ยค่อยๆปรับมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ที่ มันจะทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้น
ถ้างั้นตอนนี้ขออนุญาตทบทวนไอ้ตัวเครื่องปรุงใหม่หมดเลยอาจารย์เพราะว่าตอนแรกที่บอกนี่มันมีแค่3-4อย่างเองตอนนี้มันโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
<chuckles> อ้าวถ้าเป็นดั้งเดิมเลยประกอบไปด้วย
ค่ะ ดั้งเดิมเลยเนี่ยเราก็จะมีแค่ตัวเต้าหู้ยี้
ครับ
หัวหอม
ครับ
กากหมู
ครับ
พริก
พริกฮะ
แล้วก็ปรุงรส
ซึ่งปรุงรสเนี่ยก็คือมีเปรี้ยวมี เผ็ด
หวาน
เอาหวานเปรี้ยวเพราะเผ็ดจากพริกอยู่แล้วครับมีเปรี้ยวกับหวานเท่านั้น
ค่ะเมื่อกี้เราใส่พริกไปแล้ว ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอต่อมาพอใส่ของเพิ่มเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ตัวที่เพิ่มไปเนี่ยนะคะเราแทนที่เราจะเติมเปรี้ยวเป็นบีบมะนาวใส่ไปเฉยๆนะคะแล้วใส่ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเติมลงไปได้อย่างเช่น
ครับ อืม ครับ มะดัน
มะดัน
มะอึกอืม
มะอึก มะเขือเทศด้วยก็ได้
ครับ
นะคะ
ครับ
เอามาหั่น ซอยให้ละเอียด
ครับ
นะคะแล้วก็ตำลงไปผสมกับเต้าหู้ยี้เมื่อกี้
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เพิ่มด้วยเนื้อสัตว์
อืม
เนื้อสัตว์เนี่ยอาจจะเป็นกุ้งจะเป็นหมู
อืม
สับก็ได้
ครับ
นะคะแล้วก็เอาลงไปผัด
ให้สุกก่อน
ทีนี้ ผัดให้สุกก่อนทีนี้การที่เอาลงไปผัดเนี่ยผัดเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่อร่อยไม่หอมใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันน่าที่จะเอาหอมมาเจียวกระเทียมมาเจียว
<chuckles> ครับ
ให้มี กลิ่น
ฮะ
แล้วสัมผัสได้อร่อยขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่อยเอาหมูกับกุ้งเนี่ยเอาลงไปผัด
ไปรวนด้วยฮะครับ
รวมกัน
ครับ
แล้วจากนั้น
แต่ไม่ต้องปรุงรสอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะมีรสของน้ำพริกอยู่แล้ว
รส รอบแรกนะคะแล้วก็เราก็เอาลงไปคลุก
ครับ ครับ
หรือเอาไปโขลกไม่ใช่คลุกเอาไปโขลกเลยค่ะ
อาครับครับ
ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
มันจะทำให้ ได้รสสัมผัสอีกแบบหนึ่งขึ้นมา
อืมงั้นน้ำพริกเนี่ยมันก็จะจากเดิมที่เป็นน้ำพริกแค่เละๆแล้วก็มีเนื้อสัมผัสแค่ไม่กี่อย่างตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันแทบจะกลายเป็นน้ำพริกลงเรืออยู่
ใช่
<laughs> มี
มีทั้งหมูมีทั้งอะไรเติมเข้าไปเต็มเลยนะคะ
นะ ใช่ครับ
แต่ใช้ความเค็มจากเต้าหู้ยี้เท่านั้น
อืมเพราะจริงๆอะผมว่าไม่ว่าเอาอะไรใส่เข้าไปนะก็กลบเต้าหู้ยี้ไม่ได้เพราะว่า
ใช่ค่ะ
กลิ่นแล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยโดดมากโดดมากๆผมเชื่อว่าการที่มีความพยายามในการใส่สิ่งนั้นสิ่งนี้เข้าไปเนี่ยก็เพื่อที่จะพยายามลดทอนความโดดที่ไม่คุ้นชินนี้แต่ลดทอนได้แต่มันไม่กลบ
ใช่ค่ะ
เพราะยังไงก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดี <chuckles>
<laughs>
เขามาแรงมากอย่างนี้แปลว่าไม่จำเป็นต้องมีเมนูไหนเป็นกินแหนมอีกแล้ว ไม่ต้อง
มีค่ะแหนมก็ด้วยก็ได้
อ๋อมีด้วยเหรอครับเหรอครับ
ในเมื่อมันรสชาติมันมีความเปรี้ยวความเค็มความเผ็ดใช่ไหมคะเพราะนั้นหน้าที่จะมีใช่ค่ะหน้าที่จะ
แล้วมีเนื้อสัตว์แล้วด้วย
มี ของแห้งๆอย่างเช่นพวกปลาแห้ง
อืม
ปลาช่อนแห้งปลาสลิดแห้งทอด
อ๋อ ครับ
มันก็จะได้ความอันนี้เรามีหมูมีกุ้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะนั้นมันก็จะแนมด้วยกับปลา
ครับ อืม
จะทำให้ อร่อยขึ้น
ครับ
หรือแม้กระทั่งไข่เจียว
ไข่เจียวเฉยๆนี่เลย
ใช่ค่ะ
อาแต่ผมว่าไข่เจียวกินกับน้ำพริกอะไรก็อร่อย
<chuckles>
<laughs> และเมนูนี้ยังไม่มีผักเลยครับอาจารย์ผักที่ใช้เนี่ยมันควรจะเป็นผักสดหรือผักลวกครับ
ผักสดค่ะ
ผักสดนะครับ
ก็จะเป็น แตงกวาแตงอ่อน
แตงอ่อนครับ
แตงโมอ่อนลูก
ครับ
แตงโมอ่อนหรือน้ำเต้า
ครับ
นะคะ หัวไชเท้า สังเกตดูนะคะว่าถ้าสมมุติเป็นเมนูที่มีการใช้ตัววัตถุดิบแปลกๆเนี่ย
อืม ครับ
ที่มีกลิ่นหรือมีรสพิเศษเนี่ย
ครับ
จะนิยมใช้พวกเนี้ยค่ะพวกแตงอ่อนพวกไชเท้าเนี่ย
อืม
มากิน
คู่กัน
เป็น ผัก
ครับเพราะว่ามันจะมีรสขื่นรสขมอย่างเงี้ยอย่างงี้ตัวขมิ้นขาวก็น่าจะได้
ค่ะ ได้
เพราะมันก็จะมีรสชาติประมาณเดียวกันก็คือ
ทำให้มีกลิ่นหอมด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะมาสู้กันกับเต้าหู้ยี้แต่ก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดี <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ปัจจุบันนี้ยังนิยมกันอยู่ไหมครับอาจารย์
<chuckles>
ผมไม่ค่อยได้ยิน
คิดว่าคง ไม่มีคนเอามาทำ
อืม
ถามว่าเราตอบไม่ได้ว่านิยมหรือไม่นิยมคิดว่าคงไม่มีคนอยากจะทำอ่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าควรจะทำอย่างไรที่จะให้อร่อย
เพราะว่าไม่มีการสืบทอดงั้นผมว่าคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังกันอยู่ตอนนี้ถ้าอยากจะสืบทอดเสน่ห์รสไทยของเรานะครับลองเอาเมนูนี้เนี่ยขึ้นโต๊ะขึ้นสำรับอาหารในบ้านคุณผมเชื่อว่าน่าจะเป็นที่ประทับใจ บุคคลในครอบครัวหรือว่าแขกไปใครมาทั้งหลายเขาคงจะฮะ
หืม
อะไรนี่
<chuckles> มีด้วยหรือเมนูนี้ <chuckles>
กลิ่นแปลกๆนะแต่เอ้ยรสชาติก็ดีจังเลยแถมเนื้อสัมผัสเยอะอีกต่างหากด้วย
ใช่ค่ะ
เสน่ห์ความเป็นรสไทยของเราแม้ว่ามันจะชื่อเต้าหู้ยี้ก็ตามแต่ผมเชื่อเลยนะว่าอันดับแรกสุดเลยเสน่ห์มาจากความเป็นน้ำพริกนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ครับและอันดับต่อไปก็คือที่อาจารย์บอกไว้ว่ามีการปรับปรุงเพิ่มเติมอันนี้คือความเป็นพี่ไทยของเราเลยนะครับว่าเราสามารถทำให้อาหารไม่ว่าจะเป็นชาติไหนหรือแม้กระทั่งไม่ใช่อาหารก็ตามศิลปวัฒนธรรมอื่นๆเนี่ยเราสามารถทำให้เป็นไทยกันได้ง่ายดายมากโดยการดึงเอาเอกลักษณ์โดดเด่นของเราเข้าไปใส่ไว้อย่างเช่นเนี่ยในกรณีนี้มีกากหมูเข้าไปมีเนื้อหมูเนื้อปลามีอะไรต่างๆนานาลงไปคลุกอยู่ด้วยเลยเนี่ยผมว่ามันจะทำให้ความเป็นต่างชาติลดน้อยลง
ค่ะ
แล้วเราจะคุ้นชินมากยิ่งขึ้นคุ้นลิ้นเรามากยิ่งขึ้น
คุณค่ะคุณลิ้นจะไม่มีความรู้สึกว่ากลายเป็นของจีนไปเลย
อาใช่
ถ้าเราพูดถึงเอากินข้าวเอามีเต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้เอาไปผัดกับอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าอันนั้นคือกับข้าวจีน
อืม ครับ
แต่เพราะว่าเป็นน้ำพริก
เป็นน้ำพริกปุ๊บเสร็จเลย ยังไงก็
ไทยแท้แน่นอน
ยังไงก็ไทยแท้นะครับท้ายที่สุดนี้ครับอาจารย์ครับประมาณสัก1นาทีกว่าๆอาจารย์มีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับเมนูนี้เพิ่มเติมไหมครับ
ด้วยความที่มันเป็นน้ำพริก
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับผู้บริโภคว่า 1 รสชาติคุณจะชอบแบบไหน
ครับ
สามารถเติมลดปรับเพิ่มได้ตามอัธยาศัยอันที่
อืม ครับ
1 อันที่ 2 คือตัว texture นะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ต้องการน้ำพริกที่มันเละ
อืม
อาจจะไม่ลงไปโขลก
อืม
ท่านโขลกแต่เฉพาะส่วนแรก
ครับ
ที่เหมือนเป็นน้ำพริกรอบแรก
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วก็เอาลงพอเราเอาหมูกุ้ง กระเทียมเจียวหอมเจียวเนี่ยผัดแล้วก็เทน้ำพริกลงกระทะ
อา
แล้วก็ลงผัดคลุก
ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะเพราะนั้นเราก็จะได้
ครับ
texture อีกแบบหนึ่งที่มีเนื้อสัมผัสของการกินเนื้อเป็นชิ้นๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่มีรสชาติแบบน้ำพริก
อืมครับครับแล้วก็อีกหนึ่งอันที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือเป็นกุศโลบายในการกินผักสดได้มากยิ่งขึ้นเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็ลองเอาไปทำดูครับแล้วใครได้ผลอะไรยังไงอย่าลืมส่งการบ้านเราด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จากสุวรรณและโกมุทคงเทศนะครับพบกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ